สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของเมนูของหวานในภาคใต้ ภาคใต้เรียกว่าข้าวต้อนนะครับ คนภูไทกะเลิงเรียกว่าข้าวโคบ คนเหนือเรียกว่าข้าวแตน บ้านท่านเรียกว่าข้าวอะไรครับ จะมีข้าวเนี่ยฮะ อันเหมือนรังนกนะฮะ เป็นเส้นยักษ์ๆ นะ เหมือนรังนก แล้วก็มีข้าวต้อนทรงเครื่องด้วย นี่ฮะ นำมาฝากในคลิปนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นข้าวต้อนทรงเครื่อง ก็จะมีเหมือนข้าวเกรียบกุ้งด้วยนะครับ ขออนุญาต ก็กรอบๆ ประมาณนี้นะครับ กรุบเหมือนคล้ายๆ โดนัทนะ โดนัท อยู่ในลังนะฮะ เป็นลังนะ คล้ายๆ สายไหมรังผึ้งประมาณนั้น อันนี้คือข้าวต้อนของคนภาคใต้ แต่คนอีสานเรียกว่าข้าวโคบ คนเหนือเรียกว่าข้าวแตน บ้านท่านเรียกอะไร นำมาฝากในคลิปนี้ครับ ลองชิมดูซะก่อน